กลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงบนโลกโซเชียลอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะที่งานนี้เนี่ยโอ้โหก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านของแพรวพราวก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งแพรวพราวเองนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหนูไม่เคยคิดและไม่เคยคาดฝันว่าจะได้มาเป็นนักแสดงหรือได้รับโอกาสแบบนี้เพราะหนูคือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีความฝันแค่อยากจับไมค์ร้องเพลงนะคะแล้วก็เป็นนักร้องแค่นั้นนี่คือความฝันสูงสุดแล้วตอนเด็กๆเคยนั่งดูทีวีช่องต่างๆและได้ชื่นชมดารานักแสดงแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้มารู้จักหรือใกล้ชิดกับนักแสดงดาราหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพราะมันไม่ใช่ทางของเราอยู่แล้วเมื่อหนูได้โอกาสนะคะแล้วก็ได้ทางผู้ใหญ่ได้เห็นถึงความสามารถและติดต่อมาทางซันว่าอยากให้แพรวเนี่ยมาแสดงละครช่องเจ็ดหนูยอมรับว่าตกใจคิดพิจารณาและมีความกังวลว่าหนูจะทำได้หรือแต่หนูก็ได้รับแรงบันดาลใจจากคนใกล้ชิดแฟนคือคุณซันวงศธรนะคะและครอบครัวของพ่อแม่ยายทำให้หนูเนี่ยได้มีความกล้าแล้วก็ตัดสินใจที่จะรับโอกาสหนูขอขอบคุณแม่พรหรือคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะคะผู้ให้โอกาสและคุณอาจารันคุณอาตุ้มพี่กระดุมผู้กำกับโจ้และผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่เมตตาต่อไปนี้ต้องขยันเพิ่มอีกหลายเท่าทั้งงานหมอลำและงานแสดงขอกำลังใจให้หนูด้วยนะคะแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการนำรูปภาพของคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะที่ได้มีการเข้ามาแซะทางด้านของแพรวพราวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยมีข้อความว่าขนาดดาราดังๆก็ยังตกกระป๋องเลยเพราะไม่มีใครดูนะคะบางก็บอกว่าแก่ขนาดนี้แล้วลูกก็สองแล้วคงเป็นได้แค่ตัวประกอบละมั้งคงไม่มีใครเอามาเล่นเป็นนางเอกหรอกดูเบ้าหน้าจริงสิหน้าไม่ถึงนางเอกหรอกหน้าถึงแค่ตัวประกอบนะคะโอ้โหทางด้านของแพรวพราวแสงทองค่ะก็ได้ตอบกลับไปนะคะบอกว่าขอบคุณนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวบางก็บอกว่าฉันไม่ได้ดูทีวีมานานคงต้องกลับมาดูอีกครั้งตั้งตารอชมเลยจ้าบางก็บอกค่ะว่ารอชมนะคะใครมีความสุขก่อนคนนั้นชนะจำคำพี่ได้ไหมน้องพอพอจะทำอะไรจะแสดงอะไรสนับสนุนด้วยการรับชมและกดไลค์ไม่อคติใดๆเลยเป็นกำลังใจให้นะคะครอบครัวแพรวพราวบางก็บอกนะคะว่านี่แหละคือกระแสทำไมช่องถึงเลือกแพรวพราวขนาดยังไม่เปิดกล้องเมื่อไหร่ที่ละครออนแอร์เรตติ้งต้องพุ่งเนื่องจากมีฐาน เอฟ ซี ที่พร้อมสนับสนุนตามดูและให้กำลังใจและกลุ่มคนที่ชอบอคติมันก็จะเข้ามาดูเหมือนกันเชื่อสิจดจ้องอยู่แล้วคนที่ได้ประโยชน์คือช่องค่ะการตลาดคือต้องเป็นคนมีกระแส ขอบคุณความใส่ใจค่ะ โอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของทางด้านสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังของเรานี่เองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะเธอเนี่ยก็จะไปแสดงละครช่องเจ็ดแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าปังเอามากๆเลยทีเดียวนะคะ และงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ